พอเราออกจากสนามกีฬากลางมานะ ก็จะมี บ่อบำบัดน้ำครับ ยังไม่เคยมา ตรงนี้เหมือนกันนะเดี๋ยว ดูว่า ปกติเขาคงวิ่งกันนะดูว่าจะปั่นกันได้ไหม มี ทางสองแท็ก มีบนกับล่างนะ ทางนี้มี slope ให้ขึ้นขึ้นทางนี้ก่อน โอ้มีสองบ่อนะติดกันอยู่ นะครับ น่าจะได้อยู่ <laughs> ขี่ไปปั่นไปก็ไม่ค่อยคล่องนะ <laughs> เอากันแบบสดๆดีกว่านะ <laughs> คุณอยู่กับหนุ่ม <laughs> หนุ่มจะพาไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ที่นั่นดู นะฮะดูว่ามันจะขนาดไหนนะ <laughs> ส่วนเรื่องระยะตรงนี้กำหนดไม่ได้จริงๆฮะ ลองไปดูกัน มันก็จะมีขยัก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 อย่างเงี้ย สำหรับวิ่งโอเคฮะปั่นจักรยาน กึกกึกกักหน่อย แต่ข้างล่างมีทาง slope อยู่ด้านขวามือเนี่ยนะ slope ขึ้นลง slope ขึ้นลงอยู่ครับ ทาง มีคนออกกำลังอยู่นะ น่าจะนะ <laughs> เป็นเดินเล่น ร่มรื่นมากฮะถ้ามาตอนกลางวันนี่คงใช้ได้เลยฮะมีต้นไม้ตลอด นะฮะทั้งสองแท็กเลยทั้งซ้ายทั้งขวา ถ้าวนรอบเล็กก็คงเลี้ยวซ้ายตรงนี้ได้เลยนะ ก็ดูปลอดภัยดีฮะมองเห็น รอบนี้นะ เห็นรอบๆได้ แต่ทีนี้เราไปอีกวงหนึ่ง <laughs> มี slope เปล่าเนี่ย เอ้ย มีครับ โอ้ ร่มรื่นแต่ครับ มีเก้าอี้ให้นั่งพักเป็นช่วงๆนะ แก่ชราขา <laughs> มุเปี้ยนะเดินไปเดินมานะนั่งพักได้ เรียกว่าร่มรื่นจริงๆฮะมีเสียงนกร้องด้วย เป็นธรรมชาติดีฮะในบ่อบำบัดก็มีปลาอยู่ แต่ก็มีป้ายว่าอันตรายห้ามลง โอ้นกสวยจริงๆ ตัวออกสี น้ำตาลทองนะ แล้วมีตัดด้วยสีน้ำเงินฟ้าน่ะ <laughs> นี่ข้างในนี้ต้องมีเพื่อนมาด้วยนะ <laughs> ถึงจะดูโอเคหน่อยมาคนเดียวไม่แน่ใจ <laughs> เพราะคนไม่เยอะ แต่สวยครับ สวยเชียงรายทำที่ สวยๆ ไว้ให้ออกกำลังกายเยอะเลยฮะ นี่ถ้ามีการ นี่ก็เรียกว่ามีการดูแลนะ แต่ใบไม้มันร่วงนะ เป็นธรรมดาของมัน มีอาคารอยู่ตรงนี้หนึ่งอาคาร อาคารบำบัดน้ำ นะ โอ้เย็นสบายฮะ เชียงรายนี่เหมาะกับการพักผ่อนจริงๆฮะมาอยู่ เห็นข้างๆเนี่ยบ้านหลังข้างหน้าหลังขวามือก็เป็น ชาวญี่ปุ่นมาอยู่กันมาสร้างอาศัยอยู่กัน ก็ถือว่าบั้นปลายชีวิตที่เชียงรายนี่สุดยอดจริงๆฮะ ระบบ สาธารณสุขนะฮะการรักษาพยาบาลอะไรก็ดีฮะ ถึงแม้เราจะอยู่ในช่วงโควิดนะวิดีโอนี้ถ่ายในช่วงโควิด นะครับ ปลายปี 2563 นะ เราก็ยังมีคุณภาพชีวิตที่ดีกันได้ระดับหนึ่งเลยนะ สลบขึ้น ขอจอดตรงนี้ก่อนนะ โทรศัพท์ดัง มีฝนปรอยๆ ฮะ มีคุณอาออกกำลังด้วย <laughs> แล้วฝนก็ลงจนได้นะ เอ๊ะ หลบฝนกันเข้า <laughs> ฝนตกอ่ะ <laughs> โอ้ ผมปั่นมาตรงนี้ได้สักกิโลหนึ่งละ รอบหนึ่ง คนก็บ่หลายเนาะ เออ มากู้วันเลยครับ
เจ้า
โอ้ แข็งแรง แข็งแรง สุขภาพแข็งแรงนะครับ ผมไปก่อนละ ผมเมือบ้านตัน <laughs> ครับ ฝนตกก็ต้องกลับอะ เพราะเมียไม่มารับ <laughs> ถ้าเป็นล้อแบบพวกทัวริงนะ น่าจะดีกว่าล้อพวกหมอกๆ นะ อันนี้มันก็เหลือเกินไปหน่อยฮะ ยางพวกนี้ก็แข็งด้วย ก็มาครบรอบตรงนี้นะ ที่เราเข้ากันมาเมื่อกี้นะ วุ๊บ ทีนี้ 20:37 21:56 ครับ ก็ 1 กิโล 200 เมตร โดยประมาณนะ บรรยากาศโอเคเลยนะ คุณอยู่กับหนุ่มครับ หนุ่มก็จะเล่าให้ฟัง